สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในช่วงวันที่ สิบ กันยายนจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อย พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คลิปนี้นะคะจะกินระยะเวลาตั้งแต่ สิบ สิบ กันยาจนถึงวันที่ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยที่ โดยที่ว่า เป็นคำทำนายโดยเน้นใช้วิชาโหราศาสตร์ไทย ใช้โหราศาสตร์ไทยทำนายดาวใหญ่สี่ดวง ดาวใหญ่นะคะที่ ในวิชาโหราศาสตร์ไทยอ่ะในการทำนายดวงทั่วไปอ่ะก็จะเน้นดูที่ดาวใหญ่สี่ดวงได้แก่ดาวราหู ดาวเสาร์มฤตยู ดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งในวันที่สิบนะคะ ในวันที่สิบกันยายน สองห้าหกสาม นี้ ในวันที่สิบกันยายน สองห้าหกสาม นี้ คือดาวราหูจากตำแหน่งนี้นะคะ ดาวราหูจากตำแหน่งในเรือนราศีเมถุน จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบกันยา และจะอยู่ในตำแหน่งนี้นาน จะอยู่ในตำแหน่งนี้นานหนึ่งปีครึ่งค่ะ ก็คือว่าในช่วงหนึ่งปีครึ่งเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆ โคจรเข้ามาในชีวิตท่านมีทั้งเรื่องที่มันดีแล้วก็เรื่องที่มัน ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะคะ นะเอาเป็นว่าเรื่องการงานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีคนอิจฉาริษยานะ ชาวราศีกันกับชาวลัคนากันเนี่ย ดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ เอ้ยไม่ใช่สิ ดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนสุภะที่ราศีพฤษภเนี้ยก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีปัญหาวุ่นวุ่นวายวายนะคะ ในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ชื่อเสียงเกียรติยศ จะเสียชื่อเสียงค่ะ จะมีเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ เพราะว่าอะไรหรือ เพราะว่าดาวดาวราหูเนี่ยนะคะ ดาวราหูเนี้ยเป็นดาวประจำเรือน อริ ดาวราหูเป็นดาวประจำเรือนอริของชาวราศีกัน อริในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนก็ได้นะ อาจจะหมายถึง ปัญหาชีวิต ปัญหาที่ตัวเองก่อก็ได้ ศัตรูคู่แข่งในสายงานก็ได้นะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับว่าเนี่ยแหละชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยอาจจะโดนทำลายได้ เพราะว่าดาวอริโคจรเข้าสู่เรือนสุภะนะคะ ก็ทำให้ชื่อเสียงเนี่ยอาจจะมีแบบเสียหายนะคะ สุภะเนี่ยมันก็เป็นภพเกี่ยวกับเจ้านาย เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ ชื่อเสียงของเรา การไปเรียนต่อเมืองนอก สุภะก็คือความสุข ชื่อเสียง ผู้หลักผู้ใหญ่การเดินทางไปต่างประเทศ สุภะก็คือสุข สุภะก็คือการเดินทางไกล ดาวราหูโคจรย้ายเข้าสู่เรือนสุภะนี้ อาจจะได้ทั้งด้านดีและก็ด้านเสียในบางจุด แต่ส่วนใหญ่ให้ทายร้ายไว้ก่อน เพราะว่าดาวราหูนี้มันเป็นดาวบาปเคราะห์ ให้ทายร้ายไว้ก่อน คนที่เคยรักเคยเมตตาอาจจะหันมาเป็นศัตรูกับท่านได้นะคะ ผู้อุปการะนะคะ ผู้อุปการะ เอ่อ ญาติผู้ใหญ่ เจ้านายเนี่ย คนที่เคยอุปการะช่วยเหลือท่านจะกลับกลายมาเป็นศัตรู หรือมีข้อบาดหมางกับท่าน อาจจะโดนทวงบุญคุณ ศัตรูอิจฉาริษยา ศัตรูเป็นคนใหญ่คนโต ให้ระวังเกี่ยวกับการเดินทาง สุขภาพอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ การงานจะมีปัญหากับคนต่างชาติก็ได้ กิจการเนี่ยจะมีปัญหาเป็นช่วงที่อยู่กับบ้านนะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ อยู่กับบ้านจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีความสุข เพราะว่าสามารถเอาชนะศัตรูได้ ก็คือว่าสุภาตกอริในบางครั้งเนี่ยก็คือเหมือนเป็นคนที่แบบ ชอบสร้างศัตรูให้ตัวเอง ถึงจะมีความสุขก็ตีกลับไปกลับมาได้ ส่วนชาวราศีกันนี้นะคะ ทางโหราศาสตร์สากลเนี่ย ก็คือว่าเป็นสาวพรหมจรรย์หรือ ชาวราศีกัน ชาวลัคนากัน ชาวราศีกันนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากกลุ่มดาวเอสมิรันดา ซึ่งเป็นกลุ่มดาวเจ้าหญิง เจ้าหญิงเอสมิรันดา หรือเจ้าหญิงพรหมจรรย์ ซึ่งก็จะเป็นคนที่ คนราศีนี้มันเป็นคนไม่กลัวตายนะ <laughs> เป็นคนที่แบบจริงๆเป็นคนใจนักเลงนะ เจ้าหญิงเอสมิรันดา ผู้ยอมเสียสละชีวิต ยอมเสียสละชีวิตของตัวเอง บูชาคราเครนอสูรกายใต้ท้องทะเล อสูรกายน่าเกลียดน่ากลัว ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อบูชาคราเคน แต่เพอร์ซิอุสก็มาช่วยไว้ทัน นั่นแปลว่าคนราศีนี้โดยเนื้อแท้มันเป็นคนไม่ค่อยกลัวตาย ไม่กลัวตาย และก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนหน้าตาดีค่ะ เพราะอิทธิพลของกลุ่มดาวเอสมิรันดา ซึ่งเป็นเจ้าหญิงโฉมงาม คนราศีนี้โดยพื้นฐานเป็นคนไม่กลัวตาย และใน เออนั่นน่ะก็จะมีปัญหาเข้ามาเพราะอริก็คือผู้ใหญ่เพราะดาวอริไปอยู่ในเรือนสุภะก็คืออริของท่านก็เป็นคนที่เขาค่อนข้างจะมีอำนาจนะแต่ว่าดาวราหูอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิจนั่นก็คือมันจนกว่ากูอะไรประมาณเนี้ยคือท่านน่ะจะมีศัตรูเป็นคนอายุมากกว่าหรืออาจจะรุ่นเดียวกันก็ได้แต่คนคนนี้มันจนจน เยอะด้วยเพราะว่าราหูมันเป็นนิจราหูเป็นอุดเนี่ยรวยร่ำรวยมหาศาลเป็นมหาเศรษฐีรวยรวยราหูเป็นนิจนี่เขาเรียกว่าเป็นพวก เออนักเลงกระจอกอะไรประมาณนี้เป็นนักเลงกระจอกกระจอกมีปัญหากับพวกโจรมีปัญหากับพวกนักเลงกระจอกมีคนอิจฉาริษยาเยอะค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือตั้งแต่วันที่ สิบ กันยาตั้งแต่วันที่สิบกันยานะคะตั้งแต่วันที่สิบกันยาจนถึงวันที่สามสิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ก็จะมีคนอิจฉาริษยาท่านเยอะแยะไปหมดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเอออริมันอริไปอยู่สุภะเนี่ยคือมีคนอิจฉาเยอะพอท่านจะมีความสุขก็มีคนอิจฉา อยู่กับบ้านไม่มีความสุขค่ะต้องเดินทางไกลถึงจะมีความสุขนะเพราะว่าเหมือนกับอยู่กับที่เนี่ยถ้าอยู่กับที่เนี่ยนะมันเหมือนจะมีคนทำให้ท่านน่ะไม่สบายใจแต่ถ้าเดินทางไกลเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางไกลเพราะว่าสุภะก็คือการเดินทางไกลการเดินทางไกลการเรียนการเออคนที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่อ่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องการเรียนนะท่านที่เรียนต่อปริญญาโทปริญญาตรีหรือยังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่เนี่ยการเรียนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครูบาอาจารย์จะไม่ค่อยเมตตาเจออาจารย์แกล้งเจออาจารย์ที่สอนหนังสือแกล้ง อาจารย์ที่สอนหนังสืออาจจะแกล้งกดเกรดนะคะควรจะแก้เคล็ดดาวราหูค่ะเพราะว่าดาวราหูนี้ก็คือ ยักษ์คืออสูรแก้เคล็ดโดยการทำบุญนะคะสิบสองวัดน่าจะดีแล้วก็ไหว้ไปไหว้พระราหูนะคะเอ๋มองว่าคือท่านน่าจะไปไหว้ราหูแก้เคล็ดนะในวันที่สิบกันยานี้ดาวราหูมันย้ายเรือนเนี่ยจริงๆการไหว้ราหูนี้มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งงมงายอะไรการไหว้ราหูนี้มันก็จะทำให้ท่านชีวิตเจริญรุ่งเรืองงอกงามสดใสขึ้นได้แก้เคล็ดราหูแล้วชีวิตจะดีค่ะเพราะว่าคือตามตามตามหลักโหราศาสตร์ไทยการแก้เคล็ดนั่นก็คือว่าถ้าปีไหนดาวพระอาทิตย์ให้โทษหรือดาวอะไรให้โทษก็ให้แก้เคล็ดตามนั้นถ้าดาวอาทิตย์ให้โทษก็แก้เคล็ดเนี่ยเออทำบุญหกวัดเพราะดาวอาทิตย์กำลังหก ดาวเสาร์กำลังสิบราหูกำลังสิบสองเวลาไปไหว้พระราหูต้องใช้ของดำสิบสองอย่างของดำสิบสองอย่างค่ะกาแฟเฉาก๊วยอะไรก็ไหว้ได้นะคะขนมอะไรดำๆถั่วงาเม็ดแตงโม กาแฟเฉาก๊วยอะไรแบบนี้ ราหูย้ายนะคะ การที่ราหูย้ายนะคะ การที่ราหูย้ายนี้ มันก็ทำให้ชาวราศีกันจะดวงมิค่อยจะสู้แจ่มใสดีเท่าไหร่ ท่านจะมีศัตรูเยอะ และสุภะนี้บางครั้งอ่ะคนคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านก็ได้ แต่เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากกว่าท่านค่ะ เพราะสุภะหมายถึงสุภะหมายถึงชื่อเสียง สุภะหมายถึงผู้ใหญ่ สุภะนี้หมายถึงการเรียนการศึกษาการเรียนต่อเมืองนอก เพราะฉะนั้น ท่านที่เกิดในราศีกันกับชาวลัคนากันนี้ จะมีศัตรูเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าท่าน คนคนนี้ หนึ่งเลยนะหนึ่งเลยนะ คนคนนี้หนึ่งเลยนะ คนคนนี้ อาจจะเป็นคนแก่กว่าสองถ้าคนคนนี้ไม่แก่ชรากว่าท่าน เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรค่ะ แล้วก็ท่านที่ยังเรียนอยู่เนี่ยจะมีปัญหากับครูบาอาจารย์ บางคนจะมีปัญหากับอาจารย์ที่สอนมหาลัย มีปัญหากับครูที่สอนสมัยม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยได้จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ อิทธิพล อิทธิพลของดาวเกตนะคะในช่วง ในวันที่ในวันที่ยี่สิบเก้าในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกสามจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ดาวเกตจะโคจรอยู่ในราศี มังกรทำให้ท่านเนี่ยจะมีปัญหาเข้ามาเยอะท่านจะมีคนกลั่นแกล้งมีคนกลั่นแกล้งมีคนอิจฉามีปัญหาเยอะเพราะดาวเกตอยู่ในเรือนอริในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่เรือนอริในวันในวันที่ห้าธันวาในวันพ่อสองห้าหกสามดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะก็วันที่สิบสี่เนี่ยพฤหัสย้ายเข้ามังกร วันที่ ห้าธันวาเสาร์ย้ายเข้ามังกรเหมือนกันในราศีมังกร เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ขอโทษค่ะขอโทษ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 ราศีมังกรเป็นราศีที่ให้คุณกับชาวราศีกันเพราะว่าราศีมังกรเนี่ยเป็นเรือนปุตตะของราศีกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทายใหม่ทั้งหมดดาวในวันที่ในวันที่ยี่สิบเก้าในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนดาวเกตโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะในราศีมังกรท่านจะได้โชคได้ลาภจากคนอายุน้อยกว่าบางตำราเขาบอกว่าอาจจะได้โชคลาภเป็นเครื่องรางของขลังของศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ดาวเกตโคจรเข้าปุตตะ บางท่านเนี่ยจะมีพวกกุมารทองมาอยู่ด้วย มีคนเอากุมารทองมาให้ อาจจะมีคนนะเอากุมารทองมาให้ท่าน อาจจะมีกุมารเทพจากสวรรค์เนี่ยมาเข้าฝัน จะมีเทวดามาเข้าฝันมาขออยู่ด้วยค่ะ จะได้โชคลาภจากเด็ก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ได้โชคลาภจากคนอายุน้อยกว่า ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ ในวันที่ ห้า ธันวา สองห้าหกสาม ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ มีเกณฑ์ได้ ลูกค่ะ มีเกณฑ์ได้ลูก มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ท่านมีดวงจะได้ลูกนะคะ อาจจะไปทำผู้หญิงเขาท้องค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวด้วย ดาวเสาร์คือผู้ชาย ดาวพฤหัสคือผู้หญิงค่ะ มีเกณฑ์อาจจะได้ลูกชายก่อนแล้วก็มาได้ลูกสาวนะคะ แล้วก็ชาวราศีกันกับชาวลัคนากันเนี่ย อาจจะไปเก็บหมาเก็บแมวมาเลี้ยงเป็นไปได้เหมือนกันนะ ก็คือว่าเนี่ย ช่วงเดือนพฤศจิกา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภาเนี่ย ท่านอาจจะไปเก็บสุนัขจรจัดมาเลี้ยง ไปเก็บแมวมาเลี้ยงค่ะ คือตัวท่านน่ะ อาจจะตัดสินใจไปเก็บแมวมาเลี้ยง เก็บสุนัขจรจัดมาเลี้ยง เอ๋รับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ แต่ว่าจะรับดูช่วงที่ว่างค่ะ ถ้าเป็นตอนยังไม่ว่างก็จะไม่คุยด้วยนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงก็ให้ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะคะ ให้ติดต่อทางไลน์เท่านั้น แล้วก็ ชาวราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยจะมีเรื่องดีๆเข้ามา เพราะว่าจะมีดาวจำนวนมากไปอยู่ในเรือนปุตตะ นั่นก็คือว่าค้าขายดี เพราะเรือนปุตตะก็จะเกี่ยวกับลูกค้า สินค้านวัตกรรมของเล่นเสื้อผ้าเด็ก ขนมขายของกิน ขายเกม ขายมือถืออะไรเงี้ยดี ก็คือว่าราศีกันเนี่ยขายเป็นพวกของเล่นเด็ก เสื้อผ้าเด็ก ขนมเด็กเปิดเนอร์เซอรี่ เปิดโรงเรียนสอนภาษา เป็นครูบาอาจารย์ สอนพิเศษ เปิดโรงเรียนสอนพิเศษ ไปเป็นครูสอนพิเศษ ไปเป็นครูสอนดูดวง ไปเป็น เอ่อ พี่เลี้ยงเด็ก ไปทำงานรับจ้าง เป็นพี่เลี้ยงเด็กได้เงินดี ขายเสื้อผ้าเด็ก ขายของเล่นเด็ก ขายขนมเด็ก ขายไอติม ขายอาหารในโรงเรียนประถม ขายอาหารในโรงเรียนมัธยม ไปเปิดร้านอาหารในโรงเรียนมัธยม ขายดี ไปเช่าที่ที่มหาลัยขายชานมไข่มุก ไปเช่าที่ที่ในมหาลัย ไปเปิดร้านขาย ขายขนม ขายมือถือ ขายแท็บเล็ต ขายสินค้านวัตกรรมใหม่ ขายไฮเทคโนโลยี ครีมนวัตกรรมนาโนญี่ปุ่น สินค้านวัตกรรมเนี่ยขายดีหมด ชาวราศีกันนี้คือดวงเนี่ยไม่ได้แย่นะคะ ดวงไม่ได้แย่ มีคนอิจฉาริษยาเยอะค่ะแต่ท่านดวงดีเพราะว่าดาวพฤหัสดาวเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อ่ะจะอยู่ในเรือนปุตตะนะคะไปประมาณปีกว่าเลยค่ะดาวเสาร์เนี่ยมันจะไปย้ายนู่นนะคะอีกนานเลยดาวเสาร์อ่ะมีวงโคจรสองปีครึ่งดาวพฤหัสหนึ่งปีขึ้นดาวเสาร์นะคะจะย้ายดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันพ่อนะคะดาวพฤหัสก็สิบสี่พฤศจิกายนช่วงลอยกระทงส่งผลให้ท่านดวงดีมากค่ะจะได้ลูกค้าเยอะคือธุรกิจจะมีความก้าวหน้าจะได้จะมีงานเข้ามาเยอะธุรกิจเยอะธุรกิจเนี่ยจะมีความก้าวหน้าได้ลูกค้าเยอะเออมีคนมารักมาชอบได้แฟนเด็ก มีเกณฑ์มีเกณฑ์ได้ลูกด้วยนะมีเกณฑ์ได้ลูกอาจจะได้ลูกนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายอะไรที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะดีแต่อิทธิพลของดาวราหูดาวราหูเป็นดาวอริของท่านซึ่งตัวนี้สำคัญมันจะเป็นตัวที่ว่าทำให้ท่านมีปัญหาทำให้ผู้ใหญ่ไม่เมตตาทำให้คนอิจฉาริษยาหมั่นไส้แล้วก็อาจจะทำลายความสุขด้วยเพราะภพสุภะก็เป็นภพเกี่ยวกับผู้ใหญ่ความสุขการเดินทางการศึกษานั่นแปลว่าท่านก็จะมีศัตรูในสายงานเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่จนกว่าท่านแต่มีชื่อเสียงคนที่เป็นศัตรูกับท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนชื่ออาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแต่เขาจนเพราะราหูมันเป็นนิดคือคนคนนี้เขาจะจนกว่าท่านแต่เขามีชื่อเสียงในสายงานค่ะ ก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็เป็นปีที่ดีเป็นปีเงินปีทองปีที่ดีปีโชคลาภนะคะของท่านอยู่แล้วนะคะก็ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้เอขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยนะคะยังไงเอขอตัวก่อนนะคะส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงให้ติดต่อทางไลน์มาเท่านั้นนะคะติดต่อทางไลน์มาเท่านั้น เอทารอตสองสี่ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ A E T A R O T สองสี่ แล้วก็คำค้นนะคะคำค้นคือคำว่าออนมณีจันทร์คำว่าออนมณีจันทร์เป็นคำค้นใน Google ใน YouTube ใน Facebook นะคะก็ลิงก์หลักก็คือ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ ว สองสองสี่สี่ โอ ว สองสองสี่สี่ โอ เอช ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู นะคะคำค้นออนมณีจันทร์ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube พิมพ์คำค้นว่าออนมณีจันทร์นะคะออ่างรอเรือมอม้านอเนนสระอีจอจานแม่หันอากาศนอหนูทอทหารรอเรือกะลันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะยังไงก็ค่อยมาคุยกันใหม่นะคะวันหลัง